โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Dragonheir Silent God นะท่านผู้ชมนะ บอกแล้วว่าเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว ทรี ดี Adventure อาร์ พี จี หรือว่า เอ อาร์ พี จี นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ เป็นแนวแบบว่า Turn Based ด้วยนะครับ สามารถที่จะเล่นแบบ Tactical นะครับ วางตำแหน่งต่อสู้ภายในเกมได้นะท่านผู้ชมนะ เป็นแบบว่า summon summon หมายความว่าอัญเชิญตัวละครมาได้นะครับ ปรุงอาหาร craft item นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปตาม dungeon ต่างๆ เพื่อแก้ไขปริศนาหรือว่าขโมยหรือแลกเปลี่ยนสินค้าได้นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์เราอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะฮะมีเฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ มาท่านผู้ชมเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะจ๊ะวู้ฮู้ร้าน Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at richman shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว อันนี้พี่ก็เล่นไปในระดับหนึ่งนะท่านผู้ชมนะระบบ interface ต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับมุมซ้ายมือบนจะเป็นแผนที่มุมขวาจะเป็นเอ่อบอก quest ของเรานะครับ ส่วนตรงด้านด้านล่างขวามือนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นในส่วนของแคมป์เรานะท่านผู้ชมนะเราสามารถที่จะดู summon เราได้นะครับ ว่าเรามีอ่าตัวอะไรบ้างอยู่นะครับ สามารถ summon ได้หนึ่งเวลาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับนี่เรียกตัวละครมาได้นะท่านผู้ชมนะอัญเชิญมาได้ ตอนนี้เราก็ดูว่าเรามีฮีโร่อะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมนะเฮ้สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเราจะทำการอัปเกรดตัวละครเราสักหน่อยนะครับ มันจะมีในเรื่องของระบบรีวิวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวหน้าเป็นตัว epic นะฮะท่านผู้ชมนะ อัพรีวิวอย่างเดียวเลยครับ อัพเลยครับเออก็ตรึง อัพมาก่อนนะครับคนดูนะ อัพเลยครับ นี่ตัวแนวหน้านะ เพราะว่ามันต้องรับตีนนักๆนะคนดูนะ โอเคนะครับ แล้วเราจะย้อนกลับมานะครับ ดูตัวอื่นบ้างนะครับ เราอัปเกรดอะไรได้บ้างนะโอเคไม่มี item ให้อัพไม่เป็นไรนะครับ เราได้ตัวอาวิลสิบสี่มาแล้ว เป็นอยู่แนวหน้านะคนดูนะ ทีนี้นะครับเราจะต้องเอ่อไปตาม map ของเขานะครับ นี่มันบอกว่าให้มาตรงนี้ถูกไหมให้สู้กับไอ้นางนี่นะครับ คนดูนะเออกูไปกดแคมทำไมวะแป๊บนึงกดย้อนกลับก่อน Adventure Adventure เออมาตะลุยไปจนภัยนะครับ กดนะครับแล้วก็ Attack เขาได้เลยนะครับ ไป let's go บอสค่อนข้างโหดนะฮะอันนี้นี่เป็นการจัดเอ่อ perk เข้ามานะครับคุยผมว่าผมไม่น่าไหวว่าตัวละครผมมันยังเลือดเลือดนั่นอยู่เลยวะออกมาก่อนออกมาก่อน Quiet Battle ก่อน ออกมาออกมา มาปรุงยาก่อนนะ ไปที่แคมป์เราก่อนนะครับเอ่อ cook เลยตรงนี้ cook นะฮะคนดูนะ นี่ cook เลยครับวู้ฮู้นี่ได้อาหารมานะครับ อาหารหนึ่งอ่ะเอาไปเลยข้าวบาเล่ทั้งหมด เออได้ของมาละ เน้นเนื้อเน้นเนื้อไอ้ซัด <laughs> เน้นเนื้อเนื้อเนื้อป่นเนื้อป่น เอาเนื้อมาเยอะครับ โอเคพอแล้วนะคนดูนะ กดย้อนกลับมาครับแล้วเราที่สามารถจะกด backpack ด้านมุมบนขวามือได้นะแล้วก็ให้เขาใส่อุปกรณ์ได้นะครับตัวไหนก็ใส่ลงไปได้นะฮะ equip นะฮะใส่ลงไป ชุดเกราะครับใส่ได้นะฮะ อาวุธนะครับ บวกสอง skill hit โอเค defense ใส่ไปฮะ โอเค ใส่ลงไปครับ ทีนี้เราดูนะฮะว่าตัวไหนที่มันสำคัญนี่ตัวนี้ก็สำคัญนะครับเป็นตัวฮิวนะครับ นี่เราไม่สามารถอัปเกรดได้นะแต่ว่าเราสามารถที่จะใส่ชุดให้เขาได้นะครับ แป๊บนึงนะ ใส่ลงไป อาชืบ ตรงนี้ก็ใส่ลงไป อ๋อมันใส่ไปแล้วนี่ว่าใช่กูลืมดู คนดูโทษที เอาหมวกมาคืนหนังหนู ไอ้ตัวนี้รับตีนนะให้มันอยู่แนวหน้าไว้อ้าวมา นี่ก็ให้มันกินเอาหุงอาหารบ้างนะคนดูนะ ยูทใช้ ใช้กับเจ้าตัวนี้เลยเพราะเลือดมันลดนะครับคนดูนะ อ่า attack บวกสี่ โอเค อ่าตอนนี้ของเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูนะ ตัวอื่นนี่ใส่ได้อีกไหม equipment น่าจะใส่ได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่มันใส่ของได้โอเคไม่เป็นไรมา ไปต่อสู้กันเลยดีกว่าคนดู แหม ลำมานาน เอ้ากดผิดอีกแล้วโอ้ fuck เอาใหม่ใหม่ใหม่โทษโทษโทษ มาลุยเลยดีกว่าคนดูนะ attack ครับ พีซก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะครับเพราะพี่แบบว่าเป็นตำนานในการเล่น Turn Based นะครับแต่ก่อนพี่ไปแข่งอยู่สิงคโปร์มา แล้วตอนนี้นะเลิกแข่งนะไม่ใช่เลิกแข่งนะเลิกเล่นเลยแพ้ นี่นะฮะมันก็จะมีบอกเลเวลนะครับอันนี้เป็นการจัดเอ่อ perk เราไอจัดผู้เล่นเรานะครับนี่เราต้องตัวตีไกลอยู่ระยะไกลไว้นะครับ แล้วก็ช่วยกันเอ่อกันแนวหน้าไว้นะครับคนดูนะเอ่อประมาณนี้เนาะมาโอเคกด เอ่อ challenge ได้เลยนะครับเป็นการต่อสู้เริ่มต่อสู้ได้เลยนะคนดูนะมา Battle Start ใส่แล้วฮะคนดูนะมันก็จะมีในการใช้ skill นะครับเราสามารถเอาตัวเราลงได้ห้าตัวนะครับคนดูนะ เฮ้ยโคตรถึกโคตรโหดนี่ skill เรามาแล้วนะครับ skill ตัวผู้หญิงเรานะแล้วก็ต้องเลือกพื้นที่นะสายเวทต้องให้อยู่ข้างหลังและถูกต้องแล้วนะครับคนดูนะ skill ชุดใหญ่ นี่แดม นี่เป็นไงล่ะตวัดทีเดียวตายยกยกตี้ เก็บ skill ไว้ฮะคนดูนะ สวย เฮ้ยมันเสกมาว่ะมันคลอมามันคลอมา skill เลยครับนาทีนี้ฮิวแล้วก่อนเลย นี่เพิ่มพลังฮิวครับ ระยะใกล้ครับฟาดสักทีหนึ่ง ตีไปฮะโจมตีไป ไอ้ตัวนี้เราโคตรถึกอะ skill เลยนี่ damage ไปสักหน่อย สวยครับ แต่ต้องเลือกช่องให้โดนด้วยนะคนดูนะ อืม กินหึงเลยเนาะกินหึงเลยเนาะนี่เอาไปหนึ่งที เตรียมตาย หัวหน้ามันมึงตายแล้วไอ้หมาป่าบ้าดิ เอ้ยเรามีตัวฮิวอ่ะ ฮิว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 ให้ทุกตัวก่อน จริงๆเราชนะแล้วแหละคนดูนะแต่ฮิวก่อนฮิวก่อนจบเกม วู้ฮู้ โคตรตึงแมตช์แรกครับชนะแบบใสๆหัวใจสี่ดวงนะฮะคนดูนะเราได้ อี พี ได้ของมาใส่เอ้ยโคตรตึงว่ะ มาดูก่อน เฮ้ๆไปดู backpack backpack หน่อย นะครับตัวอื่นเราใส่ได้ไหม use attack อืม เลเวลอ๋อมันมีเลเวลในส่วนของเลเวลด้วยโอเค ability บวกสิบเอ็ด defense อืมโอเคใส่ตัวนี้แล้วกัน equip ไป นะฮะ อ่ามีชุดเกราะสองนะครับ บวกสอง critical damage ลบสี่ลบแปดโอเคมันดีแล้วแหละเมื่อกี้เนี่ยที่เราเอามาใส่ไว้นะ อืมโอเค อ่ะทีนี้เราจะให้ตัวอื่นได้ใส่บ้างนะครับคนดูนะคือแนวหน้าเราสำคัญนะครับเขาต้องควรที่จะมีเอ่อ ชุดเกราะเขาบ้างนะครับ equip สวย โอเค เฮ้ยคนแค่เราก็ตึงอยู่นะคนดูนะ อัปเกรดได้ไหมไม่มีไอเทมอัปเกรดไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กดย้อนกลับมาฮะ ของเราก็เยอะอยู่นะในตัวนะครับคนดูนะ นี่ แล้วก็ต้องเดินไปนะครับตาม map นะมัน map เราบอกให้ไปฝั่งนั้นนะครับเราสามารถดู map ไกลๆได้อย่างนี้นะครับโหแม่งอยู่โคตรไกลเลยอ่ะ <laughs> นานี้ นี่เป็นการ เอาเพื่อนมาด้วยหรือเปล่า No Way Home นี่ อันนี้คุยนะคุย quest นะ คุย quest นิดหน่อยแวะคุยกันนิดหน่อยนะ โอเค agree ก่อนเข้าใจก่อนนะครับเจคอบผมว่าเจคอบน่าจะเป็นตัวละครที่ห้าเอ้ย รองเท้าใหม่วะ อยู่ก่อนสิ มันเป็น item ไม่ใช่วะโอ้บักขัวเอ้ย item ไม่ใช่ ไป นี่เรามีตัวละครเท่านี้นะดู summon ดิ summon เราสามารถที่จะเปิดอะไร ไม่ได้ไม่ได้นี่ tap ไปได้ละมีแค่สองนะครับ เปิดได้ตั้งห้าตัวหน่อยเนี่ยควรเปิดได้สักห้าตัวนะกำลังดี นี่เรามาเข้าเข้ามาที่หมู่บ้านนะครับคุณดูนะ เชดนี่คือ warp แน่เลย โอ้โห nice เข้า warp สิ warp ไปได้ไหมตรงนี้ Stop tracking เอา tracking ไว้ก่อน โอเคครับ แสดงว่าเราเดินผ่านหมู่บ้านมันแล้วน่าจะมีของให้ซื้อได้นะแถวนี้นะคนดู อันนี้ quest ชัวร์ แวะมาอัด quest หน่อย Forest Battle โอเค มาจะ battle แล้วใครก็มาเถอะตอนนี้นะตอนนี้ฉันแข็งแกร่งเลยเด้อ มา เฮียบัว มา ก็ตรึงก็ตรึง เอาละนะ จะได้สู้แล้วนะครับ เอ่อ โอเค bargain เฮ้ย ได้สุ่มตัวละครมาคนดู ถ้าได้เลขสิบมันก็จะได้ของนะครับ อ้าวเย็ดแม่ อดเลยกูไอ้ซัด <laughs> อ้าวเฮ้ยได้ได้ไงวะ งง ไอ้ตังตั้งแปดหมื่นเลยเหรอ มันเกินปุยนะ ไปครับลุยต่อ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับคนดูนะ เราต้องการแบบว่า ไปให้ถึงจุดเรานะครับ ระหว่างทางนี้เราก็จะได้เจอ เอ็น พี ซี มากมายนะครับ เราสามารถที่จะต่อสู้กับ N เอ่อ ไม่ใช่ต่อสู้กับ N ดิ ต่อสู้กับพวก monster ได้นะครับ เราจะได้เจอกับทั้ง เอ็น พี ซี แล้วก็คู่ต่อสู้นะครับ ตรงนี้ใครอีกวะ จะก็ใครดู อย่าเด้อ ฉันฟันเด้อ บอกก่อน
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
คุยไม่จบสักทีดูตัวคนดูดู Battle Valkyrie มาเลยดิ กูใส่นะ บอกก่อน เฮ้ย ใครอ่ะ อ้าว ตายนะ ก่อนลงเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดกระเป๋าแล้วก็ใช้พวกงานไอเทมพวกนี้ได้นะครับ นี่เลือกตัวที่จะใช้เพิ่มเลือดให้กับเขาได้นะครับ นี่เราอ่าทำ healing มานะครับ ไป let's go battle เลยดิ อาการนี้ มา มึงหิวขนาดนั้นเลยเหรอ เอาสักหน่อยดิ มันก็จะมีแถบเลือดสีฟ้านะครับ กับแถบเอ่อ skill เขาเรียก skill mana battle โจมตีนะครับ ถ้ามันเต็มหลอดเราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ อ้าวเฮียกูปาไปโดนตัวเดียว fuck อ้าว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ้าวกดใช้พิษอีก โดนตัวเดียวเลยนั่นน่ะ <laughs> โอ้มันง่ายเกินในตรงเนี้ยคนดูบอกเลย หิวเลือดก่อนดิ ยังมีตัว heal นะเขาเรียกตัว support กับสายเวทอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็เป็น attacker นะครับ <coughs> สาย tank กับ attacker อ๋อ victory level up ไหมนี่ได้ของมาใหม่นะครับคนดูนะ ไป up กันเองนะครับของเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลุยต่อยาวๆนะฮะ โอ้ต่อสู้อีกแล้วเหรอฮะ มาเถอะว่า ไอ้พวกนี้มันไม่คิดไม่หลาบเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวดูเถอะเฮ้ยมันเวลสิบเอ็ดนี่ว่ะ ตึงนะรอบนี้ผมว่ามันน่าจะตรึงว่ะ ตรึงมือแน่ๆแหละ ตัวไหน skill เต็มก่อนนี่ ลงเลยครับมุมนี้แหละสวย โดนหมู่ครับ อ้าวมึงฮิวด้วยมีฮิวด้วย นี่ ตวัดหมู่แตก แตกไปละหนึ่ง ฮิวหน่อยฮิวให้เพื่อนหน่อย ฮิวเต็มพื้นที่เลยนะสองร้อยสวย skill ครับ นี่เป็นไงล่ะ บวกเกราะนะตัวนี้ buff ขึ้น พวกนี้มันฮิวเวทเลยว่ะคนดู สวยครับฝั่งเราก็ฮิวอยู่ ไป skill Chaos มันจะมีเวลานะเวลา battle ด้วยนะครับอันนี้ของพี่มีเวลาประมาณสิบนาทีนะครับในการ battle หนึ่งรอบนี้ ชนะเว้ย วู้ฮู้ ก็ตรึงก็ตรึงมัน easy เกิน มันพลาดแล้วที่มันเจอคนอย่างพี่เฮ้ มันคิดว่ามันจริงมันเก่งมันจากไหน จริงมันจิมันเก่งมันจริงไม่ใช่เก่งมันจริง โอ้ ระหว่างทางทำไมกูได้สู้หลายที่แถววะ เฮ้ยโดนซ้ายขวาว่ะคนดูรอบนี้แม่งต้องจัด perk ใหม่ จัดวิธีการยืนใหม่นะครับฝั่งนี้หนึ่ง สอง สอง คนละฝั่งเลยไหวเปล่าวะ หิวเลือดก่อนนะอย่างนี้ โอเคสวย ไหวเปล่าวะสิบเอ็ดสิบเอ็ดเออไหวอยู่แล้วแหละคนดูนะประมาณนี้แหละไปลุย นัวนัวนัวหน่อยดีนัวนัวหน่อยดีฝั่งละสองสองเอาดิคนละด้านผมว่าฝั่งซ้ายเรามีโอกาสเสียเปรียบมากนะครับตัวแทงเราเนี่ย skill เลย ดีนะเรามี skill หมู่ นี่ skill หมู่ตวัด แบมว้าว แล้วว้าว ฮิวเลยครับ Demon Light ครับฮิวหมู่ครับ ฮิวเลยพี่ชาย นี่ Clan Protected ที่จริงมันเป็น buff อันนี้มันควรแบบเป็น buff หมู่นะ มันสามารถแบบทำให้เราพ้น damage ได้ ไม่เอากูไม่อยู่จริงว่ะ <laughs> ไม่ไหวเลย easy เกินไปเปล่า ฮิว nice เฮ้ยได้ของมาด้วยว่ะเดี๋ยวเราใส่ชุดให้ตัวละครเราก่อนนะคนดูนะระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปสู้นะจ๊ะ ดูดิ backpack ก่อนเลยโอ้ได้อยู่นี่ equip เลย ใส่ตัวไหนได้บ้าง ตัวอื่นตัวอื่นต้องดูตัวอื่น นี่ใส่ได้ บวกยี่สิบเจ็ดโอเค เราสามารถ enchant ได้นะครับตีแบบว่าเอาเอาของมาตีบวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ heal staff เอ้ยอย่าอย่าใช้กับตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องย้ายตัวนะครับตัวเนี้ยใช้เวท ควรใส่ให้กับตัวนี้ครับ นี่เกราะก็ใส่ตัวนี้ ให้มันแบบได้พอป้องกันอะไรบ้างนะคนดูนะ นี่ไอทง item เต็มเลยว่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดตัวละครเราสักหน่อยนะครับ เอ่อไปที่ฮีโร่นะฮะคนดูนะเมื่อกี้เนี่ยจะทำการอัปเกรดฮีโร่เนาะ ขออัปเกรดเอ่อ สายโจมตีแล้วบ้าง Attack Speed สิบห้า ฮิวโอเคตัวนี้แหละ อ่าสายฟ้าไหม บวกอะไรขึ้นมาบ้างวะเนี่ย อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อัพแค่นี้พอ นี่ Attack เราเพิ่มอยู่นะฮะส่วนต่อมาก็จะเราจะอัพอ่าเจ้าตัวนี้นะครับ หนึ่งขวดนะฮะเป็น skill เป็นยาพิษนะครับ เฮ้ย อัพอย่างละหนึ่งพอตัวนี้ไอตัวเนี้ยสำคัญนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเขาเป็นแนวหน้านะครับเราก็ต้องคอยแบบป้องป้องป้องกันเราด้วยนะครับ โอ้ nice bro เอสิบสามว่ะเฮ้ย <coughs> ทีมเราเริ่มแบบตึงแล้วนะ <coughs> มันให้เราสู้อย่างเดียวเลย อ่าล่วงนะบอกก่อน ไปลุย บอสไม่เท่าไหร่หรอกเวลสิบสามนะครับน่าจะสู้ไหว โอ้โหสบาย มึงตีตัวลูกน้องกูแทบไม่เข้าเลย ระดับ S ด้วยนะฮะบอส เอาไปแดก นี่เป็นไงล่ะเจ็บไหมนะดูก็รู้ skill หน่อยค่ะ Flame Diamond นี่เป็นไงล่ะโคตรตึง ลง protect ครับ clan protect ให้เพื่อนเราด้วยนี่ buff ลง buff เฮ้ย protect on นานี่ก็ตีไม่เข้าเหรอ อ๋อมันจะเพิ่มกรอบ protect ขึ้นมา นี่กูฮิวเป็นไงล่ะโดนกูฮิวซะ เฮ้ boy โอ้ยชิว คนดู กรอบ protect มันไม่เท่าไหร่หรอกนี่มันติด ติดสถานะไฟเอาไปแดกไอ้เหี้ย chaos กู ลบเกราะด้วยนะ โอ้ protect on อีกแล้ว what the fuck ไหม skill ครับ พัวเป็นไงล่ะโคตรตรึงอีกรอบหนึ่งฮะ Clan Protect นี่เป็นไงล่ะ Stunner นะครับ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะฮิวก่อนเฮียแม่งเอ้ยเลือดกูเต็มอยู่นะแต่ฮิวไปก่อนคนดูนะ ฮิวให้มันอุ่นใจ เอาดิเอาดิโอ้มาตัวคนเดียวด้วยอย่างเก่าโดนกูซะ ไปเอาอีกแล้วเหรอ โอ้โห เกราะมึงนี่สามพันเลยนะมึงเกินไปนะบอกเลยนี่เป็นไงล่ะเจ็บนั่นน่ะ เกราะก็เอาไม่อยู่ดอกบอกเลย โอ้ Clan Protect มัน reload เร็วว่ะ skill ก่อนเลยนาทีนี้ นี่ ตัวไหนโหลดเสร็จอ่ะต่อนี่ปิดฉากครับคนดู แบมล่วงเจ็ดร้อย <laughs> เลือดเป็นแสนก็เอาพี่ไม่อยู่หรอกครับน้อง เดี๋ยวเราทำเวลาไวมากเลยนะไม่ได้ของมาใหม่ด้วยทำเวลาแค่นาทีเดียว ครับ เฮ้ยบอย น่าจะแถมตัวละครให้อีกตัวหนึ่งเนาะ อ๋อเมื่อกี้นี่มีของอะไรมาใหม่นะเออนี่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 อีคลิปเลยจ้ะ ใส่ถุงมือไหมถุงมือนี้ไม่ไม่ work นะครับต้องเปลี่ยนตัวนะ ให้ตัวอื่นเขาใส่นะครับถุงมือ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อัปเกรด นี่ โอ้มันบวกเลือดนี่หว่า เอาตัวนี้ก็สำคัญอยู่นะฮะเขาใส่ไปเถอะนะครับเพราะว่าเขาต้องคอยยืนยิวให้เรานะครับคนดูนะเออมันเป็นความดีความชอบไปนะ ตัวอื่นช่างแม่งไอ้สัส <laughs> ต้องมีตัวฮิวตัวฮิวไม่ได้ถ้าขาดเข้าไปนี่เราเราเละ คุยคุยจุด teleport เป็นการจุดเปิดจุด teleport นะครับตรงนี้นะต้องคุยสองที่นะครับ โอเคสวยจ้า สามเหลี่ยมคุยกับสามเหลี่ยมหินสามเหลี่ยม อ้าวชวนมาเออชวนมา battle เอาว่ะ ไอ้เหี้ยมึงไปถึงแม่งกระท่าเขาเลยเนาะอู้ฝั่งกูแม่งเก่าจริงว่ะคนดู <laughs> ดูดิ เพิ่มเพิ่มเลือดให้กับฝั่งเราให้ครบก่อนนะฮะคนดู โอเคยูเสร็จแล้วไป battle boy มาดิ มึงจะเก๋าขนาดนั้นเลยเหรอ auto เฮ้ยเปิด auto ได้แล้วคนดูเอออย่างนี้แหละ นี่แหละที่ฉันต้องการ skill รัวๆครับนี่ auto มันเริ่มฉลาดแล้ว โอ้ ออบเบียนว่ะ ตายไปดิมึงใส่เกราะอะไรมามึงก็โดนอะ นี่เพิ่มฮิวครับฮิวเนียนๆ ได้อยู่ ชิวๆ แม่งท้าสู้เข้าไปทั่วดูตัว นี่เคลี้ยงลูกบอล Defender Chaos Magic Storm เจ็ด นี่ skill รัวครับ heal ครับต้องมีเอฟเฟกต์ heal เท่ๆอย่างนี้เฮ้อ ก็ตรึง รัวๆนัวๆครับเกราะก็เอาไม่อยู่มันมีเกราะ ไหวไหวสบาย ผมเจอชุดใหญ่ทีเดียว combo น่าจะร่วงละ เฮ้ยโคตรตรึง easy เกินไปหรือเปล่าพี่น้อง ง่ายเกิน นะฮะ ชิวๆนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Dragonheir Silent Gods นะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่า ทรี ดี Adventure อาร์ พี จี หรือว่า อาร์ พี จี นั่นเองเป็นเกมแนวแบบว่าบวกเทคนิคนะครับวางแผนตำแหน่งต่อสู้ด้วยนะท่านผู้ชม Turn Based นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับส่วนใครต้องการที่จะเติมเกมชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Free Fire Apex Legends Mobile Genshin Impact Valorant แล้วก็ Ragnarok นะท่านผู้ชมนะสามารถเติมผ่านเว็บ Richmanshop ได้เลยนะครับมีโปรโมชั่นมากมายนะครับท่านผู้ชมนะเติมถูกแน่นอนนะครับถูกกว่าเติมตรงอีกนะเติมถูกเติมดีเติมไวการันตีผู้ใช้งานบน ไลน์ Official ที่เคยเติมนะครับถึง สามแสน คนนะท่านผู้ชมนะฝากด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โค้กขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบายจ้าวู้ฮู้ลานะจุ๊บ
ร้าน Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว